สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ในเช้าวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้า ในวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2025 เช้าวันนี้เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 12 ข้อที่ 5 ในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้ากำลังฝึกเราให้เข้มแข็ง ในพระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าเจ้าวิ่งแข่งกับมนุษย์และเขาทำให้เจ้าเหน็ดเหนื่อยเจ้าจะแข่งกับม้าได้อย่างไร และถ้าเจ้ายังล้มลงในแผ่นดินที่ปลอดภัยเจ้าจะทำอย่างไรในดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดน จากพระธรรมตอนนี้ในพระธรรมเยเรมีนี้ ท่านเยเรมีเขาเป็นผู้เผยพระวจนะในยูดาห์ ในช่วงก่อนที่เยรูซาเล็มจะแตกนะคะ ซึ่งในยูดาห์ก็เต็มไปด้วยการ ดำเนินชีวิตที่ละทิ้งพระเจ้า มีความไม่ยุติธรรมเต็มไปหมดมีการกราบไหว้รูปเคารพ พระเจ้าก็เลยใช้เยเรมีให้เตือนประชาชนให้กลับใจ แต่ว่าเขาเจอกับการต่อต้าน จาก คนอิสราเอลนะคะ จากทั้งผู้นำและประชาชนเอง ในบทที่ 11 ก่อนบทที่ 12 นี้นะคะ ในข้อ 18 ถึง 23 เยเรมียังถูกต่อต้านจากคนในหมู่บ้านของตนเอง ก็คือที่อนาโทธ เยเรมีก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อย กับภารกิจที่ดูเหมือนจะไร้ผล ในบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 4 นี้ เยเรมีก็ร้องเรียนต่อพระเจ้าบอกว่า ทำไมคนชั่วจึงเจริญรุ่งเรือง เยเรมีรู้สึกไม่เข้าใจพระเจ้า เพราะว่าเห็นว่าคนชั่วมีความสุข ขณะที่เขาทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่ากลับถูกต่อต้าน เราผู้เชื่อในวันนี้ก็อาจจะมีคำถามคล้ายกันเช่นกันนะคะ ว่าบางครั้งทำไมดูคนที่เขาไม่เชื่อเขาจึงมีความสุขดูมั่งคั่งดู มั่งมี ดูสุขสบายจังเลย ทำไมฉันที่เดินในทางของพระเจ้าหรือฉันทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ย รู้สึกพบแต่ความยากลำบาก สิ่งนี้ก็สะท้อนสภาพจิตใจของเราหลายคนในเวลาที่เรายากลำบาก เมื่อเยเรมีถามเช่นนี้ แทนที่พระเจ้าจะตอบเพื่อจะปลอบใจหรือหนุนใจ แต่ว่าในข้อ 5 ใน 12 ข้อ 5 นี้นะคะ พระเจ้าไม่ตอบสิ่งที่เยเรมีถาม แต่สิ่งที่พระเจ้าสอนเยเรมีบอกว่า อยากจะให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า ในข้อนี้ตรงนี้ที่บอกว่าถ้าเจ้าวิ่งแข่งกับมนุษย์และเขาทำให้เจ้าเหน็ดเหนื่อย เจ้าจะแข่งกับม้าอย่างไร และถ้าเจ้ายังล้มลงในแผ่นดินที่ปลอดภัย เจ้าจะทำอย่างไรในดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดน หมายความว่าเยเรมีย์กำลังหมดแรงกับปัญหาพื้นระดับพื้นฐาน แต่ว่ายังไม่ได้เจอกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เลย พระเจ้าบอกกับเยเรมีย์ว่าถ้ายังท้อกับการต่อสู้ระดับเล็กๆแบบนี้แล้วจะทำอย่างไรเมื่อเผชิญการต่อสู้ที่ระดับใหญ่ขึ้น หากว่ายังรับมือกับสถานการณ์เล็กน้อยนี้ไม่ได้ แล้วจะรับมือกับสถานการณ์ที่ใหญ่กว่าได้อย่างไร ในพระคัมภีร์ตอนนี้ ท่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ พระเจ้าได้พูดเนี่ยได้เปรียบเทียบภาพอยู่2แบบนะคะ อย่างที่1ก็คือการวิ่งแข่งกับมนุษย์กับการวิ่งแข่งกับม้า ซึ่งให้เห็นภาพของการวิ่งแข่งกับมนุษย์ก็เป็นเหมือนกับ ปัญหาเล็กๆ ในขณะที่วิ่งแข่งกับม้าก็คือเป็นปัญหาใหญ่ พระเจ้าชี้ให้เยเรมีย์ดูว่าเขาเพิ่งเจอกับศัตรูที่เป็นระดับหมู่บ้าน ก็คือคนในหมู่บ้านอนาโทธที่ต่อต้านเขา และเมื่อเขายังเหน็ดเหนื่อยเขาอ่อนล้า เขาท้อใจ และหากว่าในอนาคตเขาต้องเผชิญกับคนที่มีอำนาจใหญ่กว่า อาจจะต้องเจอกับกษัตริย์ ยูดาห์หรือว่าคนในราชสำนัก หรือพวกมหาปุโรหิต หรือประชาชนที่เยรูซาเล็ม ซึ่งในสถานการณ์ในอนาคตจะลำบากมากกว่า นะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงการล่มสลายของยูดาห์ และเขาจะทำอย่างไร สิ่งที่เยเรมีย์เจอความทุกข์นี้เป็นการทดสอบเขาแล้วก็ฝึกการเชื่อฟัง เยเรมีย์ต้องอดทน แม้ต้องถูกข่มเหง เพื่อจะสามารถสื่อสารพระวจนะของพระเจ้า เป่าร้องสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เขากลับใจอย่างสัตย์ซื่อ เพราะสิ่งที่เยเรมีย์ยืนหยัดในเรื่องเล็กแสดงถึงการที่พระเจ้าเตรียมเขาสำหรับพระราชกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในอนาคต ภาพเปรียบเทียบที่2ก็คืออยู่ในแผ่นดินที่ปลอดภัยกับอยู่ในดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดน แผ่นดินที่ปลอดภัยหรือแผ่นดินที่สงบอาจจะเป็นบ้านเกิดของเขา เขตชนบทของเขาหรือพื้นที่ที่เยเรมีย์รู้สึกปลอดภัย มันเป็นเหมือนกับสถานการณ์ที่ควบคุมได้ มันเป็นพื้นที่ safe zone พื้นที่ส่วนตัวที่รู้สึกปลอดภัย กับการอยู่ในดงนะคะ พระคัมภีร์บางฉบับใช้คำว่าอยู่ในป่าแถวแม่น้ำจอร์แดน นั่นหมายถึงพื้นที่มีอันตราย อาจจะมีสัตว์ร้ายหรือมีโจร ซึ่งมันเปรียบภาพของการที่ ความไม่แน่นอนและความอันตราย ความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นได้ จึงเปรียบเทียบภาพบอกว่าหากว่าในช่วงที่เยเรมีย์อยู่อย่างปลอดภัยที่ยังปลอดภัยอยู่ เยเรมีย์ยังไม่มั่นคง แล้วจะยืนหยัดอย่างไร ในเวลาที่ความยากลำบากหรือความทุกข์ถึงขั้นวิบัติจะมาถึงนะคะ นี่คือความจริงอย่างหนึ่งของ ชีวิตของเราที่พระเจ้าก็ให้เราเรียนรู้ในการที่เราจะฝึกฝนชีวิตของเราในการที่เราเจอกับความทุกข์ยาก บางทีพระเจ้าอนุญาตให้เราเจอ ความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆหรือว่าเจอ การทดสอบในสนามเล็กๆก่อนที่จะเข้าสู่สนามใหญ่ เหมือนอย่างที่ดาวิดเองก็เผชิญ เขาก็เผชิญสิงโตและหมีก่อนที่จะเผชิญกับโกลิอัทใช่ไหมคะ ในพระคัมภีร์1ซามูเอลบทที่17ข้อที่34ถึงข้อที่37เนี่ยเมื่อเขาอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ซาอูลดาวิดบอกกับกษัตริย์ซาอูลว่ายังไง แต่ดาวิดทูลซาอูลว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยดูแลแพะแกะของบิดา เมื่อมีสิงห์หรือหมีมาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูงข้าพระบาทก็ไล่ตามฆ่ามันและช่วยกู้ลูกแกะนั้นมาจากปากของมันถ้ามันลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระบาทข้าพระบาทก็จับหนวดเคราของมันและทุบตีมันจนตายผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงห์และหมีนั้นมาแล้วคนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่งด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และดาวิดทูลต่อไปว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงห์และจากขยุ้มเท้าของหมีจะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่เรากำลังเจอ อาจจะยังเป็นเรื่องเล็กๆอยู่ พระเจ้ากำลังมีบางอย่างที่อาจจะใหญ่กว่า เพื่อให้เราฝึกเพื่อให้เราเข้มแข็ง พระเจ้าอนุญาตให้เราเจอเพื่อเราจะเข้มแข็งขึ้น นะคะเพราะว่าความยากลำบากที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นเหมือนสนามฝึก อนาคตเราไม่รู้พระเจ้าจะให้เราเจออะไร แต่พระเจ้ารู้ว่าสิ่งที่เตรียมและฝึกเรานั้นดีต่อเราแน่นอน ในยากอบบทที่1ข้อที่2ข้อที่4ทำให้เราเห็นภาพของการที่เราเจอความยากลำบากทำให้เราเกิดความทรหดอดทนพระคัมภีร์บอกว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย จริงๆคนที่ ทนทุกข์หรือเจอความยากลำบาก จะทำให้เข้าใจคนอื่น เห็นใจคนอื่นเพราะเขาเคยประสบความทุกข์ยากมาก่อน บางครั้งประสบกับความทุกข์ยาก มันเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะบางอย่างเรากลับพบตัวเองว่าเป็นข้อจำกัดของเราเป็นจุดอ่อนของเราแล้วทำให้เรา ได้เข้าใจตัวเองและได้รู้จักพระเจ้าที่ชัดเจนขึ้น แล้วทำให้เราเองก็รู้สึกมีความอดทนด้วยแล้วก็การคาดหวังของเราหรือ ความหวังอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกต้องไม่สมจริงมันทำให้เราเห็นชัดขึ้นเมื่อเราเจอการทดลอง นะคะ เหมือนกับที่พระเจ้ากำลังฝึกให้เยเรมีเข้มแข็งยิ่งขึ้นเพราะว่าภารกิจยังไม่จบและมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆจริงๆความท้าทายของชีวิตของเราทุกวันก็ กำลัง บอกเราแล้วก็ให้เราเรียนรู้เหมือนกันนะคะ ความยากลำบากต่างๆที่เราเจออยู่ทุกวันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังฝึกเป็นสนามฝึกจากพระเจ้า บางอย่างอาจจะเป็น สิ่งที่มาจากตัวเราเองที่เป็นเรื่องของลักษณะนิสัยส่วนตัวของเรา อุปนิสัยบางอย่างที่ยังไม่ยอมละทิ้งแต่ยังมั่นใจผิดๆว่ามันถูกต้อง นั่นก็เป็นสิ่งที่เราเองต้องเข้าสู่สนามฝึกของพระเจ้า หรือบางทีมีเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราที่ เราเองต้องเป็นคนกลางที่คอยไกล่เกลี่ยตลอด มันอาจจะเป็นการฝึกเราที่ทำให้เราเองรู้ว่าเราจะเข้าใจคนอื่นและจะช่วยกัน ให้เกิดความปรองดองกันอย่างไร นะคะหรือเรื่องของการที่เราต้องร่วมมือกันในรับใช้พระเจ้าในด้านต่างๆของโบสถ์ มันรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน แต่สิ่งนี้พระเจ้ากำลังฝึกให้เราเป็นคนที่อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่มีปัญหา กำลังฝึกเราในการที่เรารู้จักจะพูดอย่างไรจะคุยอย่างไร ที่จะให้พี่น้อง ปรองดองกันมากกว่าแตกแยก สิ่งนี้ก็เป็นสนามฝึกที่พระเจ้าอนุญาตให้เราเจอ เพื่อที่พระเจ้าจะขัดเกลาเราเพื่อจะตัดแต่งเราให้เราแข็งแรงขึ้นและแข็งแรงขึ้นเพื่อพระเจ้าจะใช้เราได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ในตอนนี้สอนเราว่าพระเจ้าทรงเตรียมเราผ่านทางความยากลำบากในขั้นต้นๆและอาจจะเจอขั้นที่ใหญ่ขึ้น ที่เราไม่รู้ที่พระเจ้าอาจจะให้เราเจอเพื่อพระเจ้าจะใช้เราได้มากยิ่งขึ้น นะคะเพราะฉะนั้น เราอย่าเพียงแค่ขอให้ความลำบากนั้นหมดไปแต่เรามาขอพระเจ้าว่าให้เราเข้มแข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะพระเจ้าจะทรงใช้สถานการณ์ที่เรามองว่าใหญ่เกินไปเพื่อสร้างให้หัวใจเราเข้มแข็ง หัวใจเราที่พองโตเพื่อจะทำการที่ใหญ่ขึ้น โดยที่เรารู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่างของเราคือพระเจ้า นะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอพระองค์ทรงเป็นกำลังขอพระองค์ทรงเป็น ฤทธิเดชเหนือชีวิตของเราที่เราสามารถจะพึ่งพระองค์และบอกได้เสมอว่าในทุกสถานการณ์นี้เรามีพระเจ้าเป็นที่พึ่งในทุกโมงยามขอทรงสอนเราด้วยพระวจนะของพระองค์และเข้มแข็งขึ้นในพระคุณในพระเมตตาและในความรักของพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน